สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ ทำน้ำหมักผลไม้นะครับผมจากกล้วยน้ำว้านะครับมีอุปกรณ์ง่ายๆ แค่สามอย่างเท่านั้นนะครับผม ก็มี พวก กล้วยน้ำว้านะครับที่สุกงอมนะครับ แล้วก็ น้ำหมักลูกยอนะครับ และ ซีอิ๊วดำนะครับผมเรามาดูที่การทำได้นะครับผม วิธีทำน้ำหมัก ผลไม้รวมนะครับผมจะมี ง่ายๆนิดเดียวนะครับผมก็จะมี นี่นะครับ หัวเชื้อ น้ำหมักลูกยอนะครับผม สองนะครับผม ซีอิ๊วดำนะครับ สาม กล้วยน้ำว้านะครับหรือว่าเพื่อนๆมีอย่างอื่นก็สามารถทำได้นะครับผม ครับ เรานะครับจะนำกล้วยมาปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้นนะครับผม กล้วยอย่างนี้กันเลยนะครับผม ประมาณเล็กๆเลยนะครับหั่นเป็น เล็กเป็นกล้วยที่สุกงอมเลยนะครับผม จะได้ เป็นหัวเชื้อได้เร็วขึ้นนะครับ และจะมีกลิ่นหอมมากนะครับผม เราหมักไว้ประมาณ สิบห้าวันก็ใช้ได้แล้วนะครับผม ครับพอหั่นเสร็จนะครับผมเราก็นำกล้วยครับที่เราหั่นนะครับหยิบมาใส่ในโถได้เลยนะครับ ใส่ไปนะครับ สูตรนี้เป็นสูตร ผลไม้รวมนะครับน้ำหมักผลไม้รวมนะครับผม <coughs> ผลไม้นะครับ จะมีกลิ่นหอมมากนะครับผมทำให้ ใช้ได้ทั้งปลาเก็ด และปลาหนังนะครับผมไม้ธรรมชาติหรือว่า ไม้บ่อ เหมาก็ได้นะครับผม เราก็จะใช้นะครับผม น้ำหมักลูกยอนะครับผม วันนี้เราใช้น้ำหมักลูกยอของ เอส ดี คันโกงนะครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้องรอนานสิบห้าวันก็ใช้ได้แล้วนะครับสูตรนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม หน้าตาน้ำหมักก็จะเป็นอย่างนี้นะครับน้ำหมักผลไม้นะครับ รออีกสองอาทิตย์นะครับผม เราจะใช้ น้ำหมักผลไม้ตัวนี้นะครับ เอาไปผสมกับ ลำ ขนมปังนะครับผม แล้วก็หัวเชื้ออาหาร ปลากินพืช หรือหัวเชื้อปลากับหัวอาหารปลาดุกนะครับนิดหน่อยนะครับ จะใช้ตกทั้งหน้าดิน หรือว่าตกหลิวสปิวก็ได้นะครับผม สูตรง่ายๆครับลองใช้ดูนะครับ สูตรนี้ทำมานานแล้วนะครับผมได้รับรองว่าได้ผลครับได้ตัวแน่นอนครับ วันนี้พอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ